ไม่ทราบวันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
ก็วันนี้เอาไข่มาถวายหลวงพ่อโตครับ
เนื่องด้วยโอกาสอะไรครับ
ก็เนื่องด้วย ขอพรท่านแล้วประสบผลสำเร็จดังที่ใจหวังครับ ก็คือว่าขอให้ ทำการขายที่ดินได้ แล้วเราสมดังใจหวังก็บนท่านไว้1,000ใบ
ครับ
ก็วันนี้ได้เอามาแก้บนท่านแล้วครับ
ใช้เวลานานไหมครับหลังจากที่เราขอพรหลวงพ่อ
ก็จริงๆไม่นานครับ ประมาณ2-3อาทิตย์ก็เห็นผลเลยครับ แต่ว่า เราเพิ่งจะเอามาแก้ที่หลัง เพราะว่าเพิ่งจะสะดวก
เพิ่งได้มีโอกาสว่างใช่ไหมว่างวันนี้ก็เลยมา
ช่วงนี้ ใช่ใช่ครับเพิ่งจะว่างก็เลยได้มาทำ
วันนี้มันเป็นวันหยุดด้วยใช่ไหมครับ
พอดีเป็นวันหยุดด้วยครับ
มันเป็นวันหยุดด้วยแล้วก็เฉลิมฉลองในหลวง
และเป็นวันดีด้วย ใช่
ใช่ครับ
รัชกาลที่ 10ด้วยนะครับ
ก็เลยถือโอกาส
จ้ะ แล้วก็ได้มีโอกาสทำบุญให้คุณแม่ครบรอบ เสียชีวิตไปด้วยครับ ก็เลยทีเดียวเลยวันนี้ครับ ครับ ก็มีทำบุญได้หลายอย่างครับ มีทั้งปลา มีทั้งปล่อยนก ปล่อยเต่า ปล่อยปลาเพื่อ สะเดาะเคราะห์ครับ
ปกติมาทำบุญที่วัดหัวกระบือประจำหรือเปล่าครับหรือว่า
ก็จะมาวัดหัวกระบือประจำครับ เพราะว่าเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้าน แล้วก็ เดินทางไปมาสะดวกครับ เข้าได้หลายทางอยู่ ทั้งทางเส้นพระรามสองเส้นข้างในเส้นมาจากพระประแดงมาจากสมุทรสาครก็วิ่งมาได้หลายทางใช่ครับ
ก็มาได้ใช่ไหมอ๋อ
มาได้หลายทาง
แล้วบ้านอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจริงๆอยู่แถวนี้ แล้วก็หลักๆก็อยู่แถวเนี้ยครับ มาทำบุญที่วัด ก็พอสมควรครับ
แล้วก่อนหน้าที่จะมาได้รับพรจากหลวงพ่อโตเนี่ยเคยมาขอพรอย่างอื่นบ้างไหมครับ
โอ้เคยครับหลาย
ก็แม่พามาค่ะก่อนแรกเลยก็เพราะว่าบนไว้กับหลวงพ่อโตอะไรเงี้ยแล้วประสบผลสำเร็จหลายอย่างก็เลยลองมา
นะ
บนดูแล้วประสบผลสำเร็จก็เลยมาแก้บนดู
พูดง่ายๆคุณแม่เนี่ยเคยพามากราบประจำใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็
แล้วก็เคยมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรหลวงพ่อประจำใช่ไหมครับ
ใช่
จริงๆแล้วเราก็เป็นคนท้องที่คนแถวนี้ด้วยครับก็ เราก็จะคุ้นเคยกับวัดนี้ตั้งแต่ เมื่อก่อนที่ตั้งแต่เริ่มแรกอะครับตั้งแต่
ฮะ
วัดยังคนยังเข้าน้อยๆจนช่วง มาหลังๆได้มีการ
สมัยเมื่อก่อนเนี่ยวัดยังไม่พัฒนามาถึงทุกวันนี้ถูกไหมครับ
บูรณะ ถูกครับถูก
ยังไม่มีคนรู้จักมากใช่ไหมครับ
ต้องใช่ใช่ ก็ได้ท่าน ด็อกเตอร์ครับหลวงพ่อเนี่ยแหละครับได้มา
หลวงพ่อ พ่อพระครูวิบูลย์นะครับ
พัฒนาทำให้วัดเจริญแล้วก็มีการกระจายการแพร่หลายของข่าวสารทำให้คนรู้จักวัดมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็เป็น สิ่งที่ดีครับ
วันนี้มากันกี่ท่านครับ
สามท่านครับ
มากันสามพ่อแม่ลูก
ครับ
ค่ะ
ครอบครัวนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คงรบกวนเวลาแค่นี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากๆครับครับสวัสดีนะครั
จ้าขอบคุณคร บั
บ
ไปกลับครับยาย โทรศัพท์มา